จากตอนแรกเลยครับคือทางของผมอ่ะมันพบเจอแบบที่มหาลัยของผมจะมีการเอาถังถังหนึ่งมาตั้ง ซึ่งมันจะเป็นถังที่เป็นขยะรีไซเคิลที่สามารถทำมูลค่าได้ค่อนข้างสูงประเภทพวกกระป๋องและขวดครับซึ่งขยะเนี้ยมันยังเป็นแค่ถังเดียวครับแล้วเขาโยนทิ้งรวมกัน ซึ่งกว่าที่เราจะเอากลับมาใช้ใหม่ได้จริงๆอะครับมันก็ต้องไปนั่งคัดแยกไปทำอย่างนี้เพราะผมเห็นป้าแม่บ้านนั่งทำอยู่ทุกวันทุกวันเพราะขวดมันเยอะมากพวกผมก็เลยคิดว่าโอเค เราอาจจะสามารถทำอะไรก็ตามที่ทำให้เราสามารถช่วยในจุดๆนี้ได้ครับเพราะมันถ้าเกิดว่ามันสร้างขึ้นมาได้จริงอะครับมันทั้งช่วยลดเวลาลดค่าจ้างของคนที่จะจ้างคนให้มาทำงาน แล้วก็ถ้าเกิดถังขยะเต็มเนี้ยครับถ้ามันปล่อยไว้นานๆมันมีกลิ่นเหม็นก็ทำให้สุขภาพอะไรต่างๆครับของแต่ละคนอะแย่ลงมันจะช่วยในหลาย ๆ ด้าน ซึ่งผมคิดว่าถ้าเป็นจุดๆนี้เอามา adapt ใช้กับคนในกรุงเทพที่มีขยะค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ถังก็เต็มเร็วด้วยอย่างเงี้ยครับน่าจะมีประโยชน์และ Impact ที่ค่อนข้างสูงกับชาวกรุงเทพมหานครทุกคนครับ
ค่ะโดยระบบของเรานะคะจะมีอยู่ 2 ฟังก์ชันหลักๆนะคะ ก็คือเป็นการคัดแยกขยะนะคะ โดยเราจะเลือกคัดแยก 3 ประเภทด้วยกันนะคะ ตัวระบบคัดแยกนะคะ เราจะใช้กล้องในการ detect ประเภทนะคะ โดยเราจะวางตัวขยะที่เราต้องการจะทิ้งนะคะ ไว้ตรงนี้แล้วก็กล้องจะตรวจจับและแยกจำแนกประเภทออกไปค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะคะ ได้แก่ขวดพลาสติก กระป๋อง แล้วก็กล่องกระดาษค่ะ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ ก็เป็นตัวแจ้งเตือนถังขยะเต็มนะคะ
ซึ่งตัวแจ้งเตือนถังขยะเต็มนะครับ เราจะใช้กับตัวของแอปพลิเคชันของ Google Map ซึ่งเราจะเอาถังอะมาวางไว้บนแผนที่ได้เลย เราจะทำให้รู้ว่าถังอะมันอยู่ตรงไหนของแผนที่ รวมทั้งมันเต็มไปแค่ไหน เราคลิกไปเราก็จะบอกชื่อของถังได้ บอกสถานที่ได้ แล้วก็บอกระยะตั้งแต่ฝาจนไปถึงขยะที่ตรวจจับได้ครับ โดยที่อุปกรณ์ของเราจะเป็นประมาณนี้ ซึ่งมันจะส่งคลื่นลงไปที่ตัวขยะแล้วสะท้อนกลับมาเพื่อวัดระยะว่ามันห่างจากขยะตัวด้านบนฝาครับห่างจากขยะแค่ไหนเราก็จะส่งขึ้นตัวฐานข้อมูลเราครับ เมื่อตอนขยะเต็มอ่ะมันก็จะแจ้งเตือนเข้า Line Notification มีวันเวลาแล้วก็สถานที่รวมทั้งชื่อผู้รับผิดชอบด้วยครับ การแจ้งเตือนก็จะมีประมาณนี้ครับ มีถังขยะเต็มแล้ววันที่วันแบบจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เวลา แล้วก็มีลิงก์ map รวมทั้งมีบอกว่าชื่อผู้รับผิดชอบด้วยครับ ความง่ายอย่างแรกเลยตัวขยะของเราก็คือ เราไม่ต้องคิดว่าขยะประเภทนี้มันต้องลงถังไหน อย่างเช่น ถ้าเราถือแก้วน้ำมา สมมติแก้วที่มันเป็นแก้วกระดาษนะครับ เราต้องทิ้งรีไซเคิลตัวไหน ทิ้งรีไซเคิลกระดาษ หรือว่าเป็นขวดแก้วบางที่อ่ะมันแยกไม่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราทำแล้วเราขยายให้มันได้ถังมากขึ้น แล้วก็แยกประเภทได้มากขึ้นครับเพิ่มแบบข้อมูลที่เอามาใช้กับ AI เราก็จะสามารถแบบอำนวยความสะดวกเวลาคนมาทิ้งไม่ต้องคิด แล้วก็ลดความผิดพลาดได้ อันที่ 2 คือแจ้งเตือน แจ้งเตือนพอเราใช้ไปเยอะๆ เราก็จะมี Data ครับพอเราใช้กับฐานข้อมูล เก็บข้อมูลสำหรับพื้นที่กรุงเทพสมมติเราใช้กับพื้นที่กรุงเทพเราก็จะรู้ว่าจุดไหนถังขยะเพียงพอหรือเปล่า หรือจุดไหนที่มันมีเยอะเกินไปอาจจะแบ่งไปให้ส่วนอื่นด้วยได้อย่างนี้ครับช่วยให้ มี efficiency ที่มากขึ้น